สุดปัง เป๊กกี้-ศรีธัญญาต่อเติมบ้านใหม่ ทำกระจกสกายวอล์กพื้นที่ไว้นอนดูดาว เป็นอีกหนึ่งสาวที่ขยันทำงานมาโดยตลอดสำหรับสาวอารมณ์ดีอย่างเป๊กกี้-ศรีธัญญา สาวเก่งมากความสามารถ เรียกได้ว่าตอนนี้เธอกลายเป็นตลกระดับตัวท็อปของเมืองไทยไปแล้ว อย่างปีที่ผ่านมานับเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เจ้าตัวขยันรับงานจนคิวแน่นเอียด เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว จนประสบความสำเร็จ มีทั้งบ้านทั้งรถอย่างที่ตั้งใจ แถมยังดูแลคนรอบข้างครอบครัว ทั้งยังใส่ใจลูกน้องเป็นอย่างดีอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้สาวเป๊กกี้ได้ออกมาอัปเดตภาพบ้านหลังที่สองของตัวเอง ที่เธอซื้อด้วยเงินสด ซึ่งลงเสาเข็มไปเมื่อต้นปีที่แล้ว ตอนนี้ใกล้เป็นรูปเป็นร่างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ดูสวยหรูอลังการสุดๆ และล่าสุดเจ้าตัวก็ทำการต่อเติมเพิ่มเติม ด้วยการทำกระจกสกายวอล์กเอาไว้นอนดูดาวที่บ้าน เป็นการออกแบบของแฟนหนุ่มถากูล พื้นที่นอนดูดาวของบ้านเราค่ะแฮชแท็กกระจกสกายวอล์กคุณหน่วยเขาภูมิใจมากเลยค่ะ ตอนบ้านเสร็จคุณก็คงต้องนอนนอกบ้านยาวๆไปเลยเนอะ ซึ่งหลังจากเจ้าตัวโพสต์ภาพดังกล่าว ก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการ และแฟนๆต่างฮือฮา เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ หนึ่งในนั้นคือสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลาเข้ามาแซวว่าสวยมากตบหน้าบ้านร้อยล้านของฉัน ซึ่งเป๊กกี้ก็ตอบกลับแบบขำๆว่าเอาไว้ตากเนื้อเค็มค่ะ ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ